สามสิบ มิถุนายนนี้พรกฉุกเฉินจะสิ้นสุดอายุของการขออนุมัติประกาศบังคับใช้ตามมติครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ และก็มีการคาดการณ์กันว่าสบคนั้นจะประเมินสถานการณ์แล้วก็สรุปว่าจะต้องต่ออายุหรือว่ายกเลิกการบังคับใช้ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้นะคะ
ค่ะซึ่งตามขั้นตอนนะคะเรื่องก็จะเข้าสู่ที่ประชุมครม.ในวันที่ สามสิบ มิถุนายน โดยฝ่ายความมั่นคงนะคะก็เปิดเผยว่าจะเสนอยกเลิกการบังคับใช้พรกฉุกเฉิน เพื่อที่สามารถว่าตอนนี้ควบคุมสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้แล้วนะคะก็สอดคล้องกับก่อนหน้านี้ค่ะที่รองนายกวิษณุเครืองามก็ออกมาระบุถึงการบังคับใช้พรบโรคติดต่อแทนได้ค่ะ แม้ก่อนหน้านี้นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายในฐานะที่ได้รับการมอบหมายจากนายกรัฐมนตรีให้พิจารณาศึกษาแนวทางการบังคับใช้กฎหมายอื่นแทนหลังยกเลิกการประกาศบังคับใช้พรกฉุกเฉินจะยืนยันว่าสามารถใช้พรบโรคติดต่อแทนได้แต่ก็มีหลายแนวทางนะคะที่ได้เสนอให้สบคไว้พิจารณา โดยสาระสำคัญของพรบโรคติดต่อให้อำนาจผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศตัดสินใจควบคุมและแก้ไขปัญหาในแต่ละพื้นที่แต่ฝ่ายความมั่นคงเปิดเผยว่าสบคต้องเตรียมออกมาตรการคำสั่งหรือประกาศเพื่อใช้ในการควบคุมสถานการณ์รวมถึงข้อกำหนดอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการชุดต่างๆเพื่อรองรับด้วย เพราะพรบโรคติดต่อเป็นกฎหมายที่ออกแบบมาเพื่อรับมือการระบาดในระดับทั่วไปไม่ใช่สำหรับการระบาดใหญ่พร้อมกันนี้ก็ต้องเตรียมพร้อมกับสถานการณ์ด้วยหากเกิดเหตุการณ์ระบาดรอบสองหรือเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินนั้นสบคก็ต้องเสนอครม.เพื่อประกาศใช้พรกฉุกเฉินอีกครั้งโดยมาตรา ห้า ที่ระบุไว้ด้วยนะคะว่ากรณีจำเป็นฉุกเฉินเร่งด่วนนายกรัฐมนตรีสามารถสั่งการบังคับใช้ได้ก่อนแล้วก็นำเรื่องกลับมาขอความเห็นจากครม.ภายในสามวัน ฝ่ายความมั่นคงก็ชี้แจงถึงเหตุผลที่จะเสนอสบคเพื่อนำเสนอครม.ให้ยกเลิกการบังคับใช้พรกฉุกเฉินเมื่อสิ้นอายุการบังคับใช้ในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้เพราะว่าการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า สามารถควบคุมแล้วอีกทั้งเห็นว่าควรกลับไปใช้กฎหมายปกติเหมือนกับหลายๆประเทศเพราะหวั่นเกรงถึงผลกระทบที่จะตามมา ซึ่งตามขั้นตอนนั้นนะคะสบคก็จะประชุมและประเมินสถานการณ์ร่วมกันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้โดยนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการสบคก็จะพิจารณาและก็ตัดสินใจก่อนที่จะนำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมครม.ในวันที่ สามสิบ มิถุนายนต่อไปค่ะ